これは何ですか？
これは何ですかนี่คืออะไร
それは柚子です。
それは柚子ですหมายถึงนี่นะคือยูสุเลมอนนะคะนะ
それは何ですか？
それは何ですかแล้วตรงนั้นน่ะคืออะไรนะคะนะ เพราะนี่คือ what is that นะคะ ส่วน what is this คือตรงนี้ค่ะ is that คือตรงนั้นนะคะนะ
これはわさびです。
これはわさびですนั่นคือวาซาบิค่ะ
納豆はどれですか？
納豆どうですかแล้วอันไหนที่เรียกกันว่านัตโตะนะคะนะ หรือสิ่งไหนกันล่ะที่มันคือนัตโตะนะคะนะ
あれです。
あれですตรงนู้นนะคะ ไกลออกไปนะคะนะ
おいしいです。
おいしいですอร่อยมากค่ะ
おいしかったです。
おいしかったですอารมณ์เหมือนประมาณว่าเพื่อนถามค่ะว่า อันเนี้ยน่าจะอร่อยไหม แล้วเราก็ตอบว่า it's what delicious นะคะนะ ก็คือว่าโดยปกติมันอร่อยนะคะนะตอนที่ฉันกินอ่ะมันดูอร่อยนะคะนะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยถูกปากก็ได้ค่ะ เลยใช้คำประมาณนี้นะคะ ก็คือโออิชิกาชิตะเดะก็อร่อยแหละ แต่ว่าจะถูกปากคุณหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะนะ
おいしくないです。
おいしくないですนั่นแหละค่ะนะ พอชิมแล้วไม่เห็นอร่อยอย่างที่พูดเลยนะคะนะ
おいしくなかったです。
おいしなかったですหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่เคยกินมันไม่อร่อยอะค่ะนะ นั่นแหละค่ะ
元気です。
元気ですฉันสบายดีค่ะ
元気でした。
พวกเราหรือเรานะคะนะก็คือสบายดีมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
元気ではありません。
元気ではありませんไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ
元気ではありませんでした。
元気ではありませんでしたก็คือตัวของฉันนะคะนะ ก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสบายค่ะ แน่นอนค่ะ คุณสามารถแต่งประโยคได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณลองใช้รูปภาพที่อยู่ในหน้าที่คุณถ่ายมาได้ แล้วก็เติมขั้นด้วยคำว่าวะค่ะ แล้วลงท้ายด้วยคำว่าอินะคะ หรือจะใช้คำว่าเดสึก็ได้ค่ะ ลองมาทำตัวอย่างในแบบของเรากันดูบ้างนะคะ แน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากล้องนะคะ ถ้าเราหันข้างมาข้างหลังนะคะ จะมีคำที่เป็นคำกริยาให้มาค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะก็คือโทรุที่แปลว่าถ่ายรูปค่ะวาตาชิวะโทรุเดซึกะก็คือฉันสามารถถ่ายรูปได้ไหมคะ เป็นต้นค่ะ อย่างตัวอย่างกีตาร์นะคะนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือเราสามารถผสมกันได้ค่ะ อย่างเช่นโคเรวาออนกาคุอิเดสึซึ่งหมายถึงว่าเพลงนี้ดีใช้ได้เลยค่ะ เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคที่เนี่ยลองแต่งขึ้นมานะคะ จากคำแนะนำในเกมค่ะ